เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมนายณัฐพงษ์สุมโนธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครพรรคก้าวไกลครับวันนี้มี ข้อปรึกษาหารือท่านประธาน2เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกนะครับ พื้นที่คลองข้อกระบือนะครับตั้งแต่ประตูระบายน้ำมาจนถึงคลองโคกขามนะครับคลองแนวเขตติดต่อระหว่างตำบลมหาชัยและตำบลท่าทรายและคลองซอยวัดโกกกากข้างศาลเจ้าคุณแม่นมยานนะครับพบว่าคูคลองระบายน้ำนะครับ ตื้นเขินนะครับแล้วก็มีสิ่งกีดขวางลำน้ำนะครับ ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับมีป่ารกชัดนะครับขึ้นขวางทางลำน้ำนะครับก็ยังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็พิจารณาบูรณาการนะครับแก้ปัญหาร่วมกันให้กับพี่น้องประชาชนตามที่เห็นสมควรนะครับ เรื่องที่2นะครับเรื่องปัญหาฝุ่นควันนะครับและกลิ่นบริเวณตำบลบางน้ำจืดโดยเฉพาะบริเวณซอยกองพนันพลนะครับพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีโรงหล่อหลอมเป็นจำนวนมาก เรื่องนี้นะครับ มีการแอบปล่อยควันพิษนะครับในช่วงกลางคืนนอกเวลาราชการนะครับแล้วผมทราบมาว่านะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ประกอบการพบว่าการจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับต้องมีการติดตั้งเครื่องตรวจจับฝุ่นนะครับเวสคับเบอร์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงและมีราคาสูงซึ่งโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะซื้ออุปกรณ์ดังกล่าวเข้าใจว่านโยบายของรัฐบาลนะครับที่ออกมานั้นนะครับก็กิจการบางแห่งนะครับไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เนื่องจากติดปัญหาการขอใบอนุญาตไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของกิจการ แล้วก็ใบอนุญาตถูกออกมานานแล้วนะครับรวมถึงนะครับการไม่มีเครดิตทำให้ไม่ผ่านการพิจารณานะครับอีกทั้งโรงงานมีพื้นที่ขนาดเล็กไม่สามารถติดตั้งเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับนี่ก็เลยเป็นปัญหานะครับซึ่งการสั่งปิดหรือสั่งพักใบอนุญาตเพื่อให้โรงงานไปแก้ไขนะครับก็กลับมาเปิดใหม่หรือแก้ไขได้อย่างไม่ตรงจุดนะครับ ผมเห็นใจนะครับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับหน่วยงานท้องถิ่นนะครับปัญหาเหล่านี้นะครับจะแก้ได้อย่างยั่งยืนนะครับก็ต้องเป็นการแก้ไขในระดับรัฐบาลนะครับระดับนโยบายยังไงฝากท่านประธานนะครับประสานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับช่วยพิจารณาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนครับเพราะนี่ก็เป็นปัญหาในหลายพื้นที่หลายตำบลของจังหวัดสมุทรสาครครับขอบคุณครับ